เอาคนนี้มันคิดลึกด้วย เอามาที่ตรงนี้เลย
นู่นคนนู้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 น
นี่เจ๊ลูกหนิงมาทางนี้ทางนี้ขอทางนี้อีกช็อตเดียว
เอกเอกยืนพอดี
ไปนะไปนะพอละพับไป
คือลูกชายผมเสียชีวิต ช่วยเงียบโถดทั้งหมด
เอกน้องเหน่งน้องเหน่ง
ค่ะ
เอกชัยเขาชอบเต้นน้องหนิงสอนท่าเต้นเขาหน่อยเอายัง
ขอไว้ว่า
เอกดูท่าเต้นน้องหนิงเขา
คุณรู้เปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ว่าให้ผมพูดป่ะล่ะ
ฮะ
เจมมากับเจมจิรายุเสียชีวิตคุณยังไม่รู้อีกเหรอ ผมถามแค่
คนญี่ปุ่นน่ะคนญี่ปุ่นน่ะเขาเต้นกันแบบไหนอ่ะ
ลูกชาย เนี่ย ก็ผมก็ถ่ายเต้นให้ดูแล้วไง
กัง
คุณจะให้ผมแยกแยะยังไงอ่ะ
คนญี่ปุ่นน่ะเขาเต้นกันแบบไหนอ่ะ
เจ๊ชื่ออะไรเจ๊ คือเจ๊จบสถาบันอะไรมาเจ๊หนิงผม
น้องหนิงจับบ่าลูกสาวเลยจับบ่าลูกสาวได้ไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เจ๊เชื่อผมดิ
ลองดิลองดิ
เจ๊โดนของ
คือ
อันนี้มันคนญี่ปุ่น
ผมสัญชาติญี่ปุ่น
รู้ดูหน้าก็รู้แล้ว
เอามือมาให้ผม
พ่อเชื่อกูดิ
เอามือ
เออ
ลุงจัดการ
ผมมาตลอด
พ่อพ่อภาษา
จับ แบบนี้นะ
ม้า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 ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรอ่ะม้า
โคเซโกเม่อึน
แปลว่าไม่ม้าภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรม้าม้า ม้า
แล้วเจ๊จะสอนผมหรือให้ผมสอนนะ
กินยาพริกไทย 2 ขวด
ถามว่าม้าหมายความว่าไง ภาษาไทยอ่ะ
มาทั้งสื่อ
สองนี่ใครบอกให้วันละ
แม่
อ๋อม้าแปลว่าม้า
เพลงที่ผมร้องอ่ะ
อ๋อ
ก็ผมร้องให้ฟังแล้วไง
ถึงว่าดิ
แล้วเจ๊ร้องเพลงแม่ได้ปะล่ะ
ต้องสองที่นี่เลย
ถึงว่าสิ
เข้าใจไหม
ถึงว่าสิฮานะเรียกว่าม้าม้าม้าฮานะแปลว่าอะไรอ่ะฮานะ
เจ๊ผมจะช่วยเจ๊นะผม
ฮานะมาความหมายแปลไทยแปลว่าอะไรอ่ะฮานะ
มึงเจอคนญี่ปุ่นของแท้แล้ว
ฮานาโกะนำแปลว่าดอกไม้
ฮานะฮานะ
ฮานาโกะแปลว่าดอกไม้
อ่ะเก่งมากแปลว่าดอกไม้
โอ้โหสุดยอดเว้ยคนเก่งคนเก่งเจอกันแล้ววันนี้
ไม่ใช่หนูรู้เป็นบางครั้งเพราะบ้านตรงข้าม
ไม่
อ๋อ
ถามว่า
แต่ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก
แล้วหนัง AV ค้างยังไงอ่ะน้องหนิง
เจ๊
ค่ะ
บ้านตรงข้าม
หนัง AV ค้างไงหนังญี่ปุ่นอะค้างไงน้องหนิง
ใช่เปล่าเอก
คือ
เอกใช่ไหม
เอกใช่ไหม
ใช่แต่ผมบอกว่าเจ๊มีใบนัดเดี๋ยวเจ๊มายุ่งกับผมเนี่ย
โอ้ยว่า
เขาถามว่าเจ๊จบสถาบันอะไรมาผู้หญิงตบกันเพราะอะไรอ่ะ รู้ว่าที่แข่งผมปะล่ะ ญี่ปุ่นอ่ะ
เออนิวสหนู สำรวมตัวเนี่ยหนูไม่ได้ทะลึ่งกับพี่เลยนะเต้นลูกสาวนี้ไม่กล้าเต้นเลยเนี่ย
ผมเป็นโรคจิตกลัวผู้หญิงแก่แต่ผมจะบอกให้
ลองหน่อยลองหน่อยอ่ะ เจ๊ลูกสาวดู
ผมจึงจะแต่งเพลงยังไงก็รักยายแก่เพื่อย่าผม
เอกยังไงอ่ะ อ๋อยักษ์
ย่าจินอ่ะอย่างไรก็รักเธอยายแก่ผมกลัวเป็นโรคจิตจะถามเขาอยู่
อ๋อ
แล้วเพลงภาษาญี่ปุ่นให้เพลงสัก
เจ๊ต้องยอมรับว่าเจ๊ป่วยก่อนดิผมมาป่วยเป็นโรคจิตกลัวผู้หญิงแก่แล้วเจ๊มาก็เข้าใส่ผมน่ะ
ท่อนสิ
มีนะโรคที่ผมกลัวผมกลัวผู้หญิงแก่แก่นะโกรธผมปะล่ะ
เฮ้ยเขาสาวอยู่นะเว้ยเอก
เฮ้ยสาวอยู่
แต่เพลง Love FM อ่ะผมแต่งเองอย่างไรก็รักยายแก่มันร้องไม่ได้ไง
ลองให้เจ๊ก็ฟังหน่อย
อย่างไรก็รักเธอยายแก่ผมร้องไม่ได้ไงเพราะผมร้องไปแล้วไง ก็บันทึกไปแล้วในรถน่ะแต่เจ๊เข้าใจผมไม่
ใจเขาแก่ได้เลย
ก็อย่างไรก็รักเธอยายแก่แล้วเจ๊ชอบเพลงนี้ก็เรื่องของเจ๊ดิ
ไม่ใช่เพลงเอสา
อ๋อ
ก็คำว่าแก่นะเจ๊เข้าใจป่ะมันแปลว่าผมบอกไปแล้วเจ๊จำไม่ได้แปลว่าสีแก่
แล้วพ่อ
โอนแหลกคัลเลอร์
ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไรเขาพูดว่าไงคะพูดว่าไงพ่อพ่อพ่อ
แล้วเจ๊ต้องจำให้ได้
มาแปลว่าแม่ใช่ไหม
แล้วเจ๊ต้องจำ
พ่อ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 ญี่ปุ่นอ่ะพูดว่าไง
แล้วเจ๊เล่าหรือผมทำไม ผมถามว่าเจ๊จะให้บุหรี่ผมทั้งตัวไม่ได้เหรอผมได้อะไรอ่ะ
เอา
ผมสอนได้อะไร
เดี๋ยวได้ไง
เดี๋ยวได้ไง
เดี๋ยวให้ไงมึงจะคุยกับใครรู้เรื่องเนี่ย
father แปลว่าพ่อไง
โอ้โห father mother sister เย็น brother เลย
เจ๊นุ่งหนิง
เจ๊เมานะเจ๊ไปก่อนเถอะ
ลูกสาวเลย เจ๊
เจ๊จะแง่ก่อนเถอะ
เต้นลูกสาวเลย จับบ่าลูกสาว
แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ
เต้นฮะทำได้
บ้า
มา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 
นะ นี่ไอ้เฉยเอก
พอเถอะเจ๊
เอกเฉยเอกอาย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 
พอเถอะเจ๊
เอกไม่ต้องอาย
เจ๊รู้เปล่าว่าเจ๊เข้ามาต้องใส่หน้ากาก
เอก
เอา
เอาเปลี่ยนเรื่องแล้วเปลี่ยนเรื่องอายแล้ว
ผมจะมาไม่เอาผมจะรักษาให้เจ๊นะผมมาบอกให้พอเถอะ
เอา เอาได้ ได้ใส่หน้ากากกันเลยอ่ะ
เอกก็อย่าอายสิ น้องหนิงก็จัดเตรียมมาอยู่แล้ว
เจ๊คนนอกเข้ามาต้องใส่หน้ากาก
เออนี่ดูแล้วเขินนะเอามือ
มึงไม่
นะ
โอ้
ต้องเขินดิ
เจ๊
มึงห้ามเขินน้องหนิงดิ
ย
ห้ามเขินเขาเชื่อพ่อ
เชื่อดิ เจ๊คนกรุงเทพเปล่า
คนกรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพเด็
เราไปกรุงเทพหาพ่อให้ผมฟังก่อนดิ
อันนี้ของพี่อันใหม่เลยยังไม่ได้แกะ
เดี๋ยว
แมสเขาให้พี่เขาให้
แต่ผมจะสอนให้
ต้องใส่หน้ากากต้องใส่หน้ากาก
ผมจะสอนให้ ว่าในภาษาเกาหลีเหนือ
จะสอนเกาหลี
เกาหลีแล้วเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็จะง่วงว่ะ
แต่เดี๋ยวผมจะสอนให้เดี๋ยวเจ๊เข้าใจนะ
ขนาดง่วงเลย
ลาเตคุตานาอิเดสเนี่ย
ง่วงไงสิ
คุณต้องจับ ใส่หน้ากากกัน
เอา น้องเหน่งเต้นลูกสาวเลยเต้นจับไหลไปเลยเอาลูกสาวด้วย
แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยรณรงค์ตายหาชื่ออะไรนะ
ฮะ
อยู่ไม่ในไทยตาดำอย่างนี้อ่ะ คือใส่หน้ากากแล้วเจ๊ไม่เชื่อผมได้ไงอ่ะ ก็ผมบอกว่า นานิโอซูลูเนี่ยจะชิบหาย ก็เจ๊ไม่เรียนก็เจ๊ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นจริง
เจ๊เต้นไปถ่าย
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
อ่ะ
ขออีกที
เจ๊โอ้โหเจ๊
เจ๊ถ่ายไปไหน
อ่ะบน
ถ่ายเลยถ่ายกัน
เอาเป็นว่า
ขออีกที
คอนนิชิวะ
คนนี้ชิวะคนนี้ชิวะคนนี้ชิวะ
ทีนี้ว่าเจ๊ไปเรียนสถาบันไหนมา
เอ็มยืนเฉยๆดิ
เอกสู้เขาสิ
เจ๊ก็จะลูกสาวอ่ะ
โอ้โหเจ๊ก็เจ๊เรียนภาษาเกาหลีเหนือแล้วผม
เดี๋ยวหาเขาดิ อย่าหนีเขาสิ
อย่า หนีสิ
เจ๊แม่เลี้ยง
จะหนีทำไมล่ะ
นั่นแหละ
จะหนีทำไมล่ะ
คือเจ๊รู้เปล่าว่าผมจะมาสูบบุหรี่พอผมจะมาก่อนได้
โอ๊ย
เ
เจ๊รู้เปล่าว่า
อายเว้ยอาย
เจ๊รู้เปล่า
อาย
เอกไปยืนนี่ก่อนเลย
โอ้
อะไรคนหล่อลูก
วันนี้ก่อนไปดีกว่าไปไงดีกว่า
อ้าวผมแสดงว่าเจ๊ไปรั่วโอ้โหเจ๊ไปแอบดูผมอาบน้ำมาเนี่ยผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย
อะไรล่ะ
ผมไม่ได้โง่นะแน่นี่แหละ
อายแล้วทีนี้เอกเลยเอกอายเว้ย
เจ๊แอบดูผมอาบน้ำมาแหละนี่แหละ
โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
แอบดูผมอาบน้ำเชื่อดิ
เอกอายเว้ยนี่เอกอาย
อาชีอาชีอาชี
เชื่อดิ เชื่อดิไปแอบดูผมเชื่อผมดิ
อาชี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 
เชื่อดิแม่เชื่อป่ะแอบดูผมอาบน้ำไปแอบดูผมอาบน้ำเชื่อดิ
อาชี อาชี
เชื่อดิแล้วเขาจะเข้าใจผิดว่าข่มขืนผม
อายจริงอายจริง
เจ๊ไปแอบดูผมอาบน้ำแบบไม่ได้แล้วพอจบเลย
เดี๋ยว อาย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เอามาบอกผมใส่แมสเจ๊แหละต้องใส่แมส
หนูอยู่นี่ไม่ได้อยู่ตรงนู้น
จับ
อย่า
ผม
แขน
แกะ
เจ๊
เจ๊จับแขนไอ้คุงเนี่ยจับแขนไอ้คุงไว้
เชื่อเปล่าว่า ผมถามว่าเจ๊เล่นเรื่องเฟซของเพลมาเปล่า
อายละ
ผมมาช่วยเจ๊นะเว้ย
อ่ะช่วยมาเลย
เอาก็ได้
ก็เจ๊แล้วถ้าผมถามว่าเจ๊อยู่สถาบันไหน
กลับพรุ่งนี้
กลับบ้านเหรอเจ๊เชื่อผมเนี่ยนู่นเรื่องกอซิลล่า
เขินเนี่ยคุณเขินแล้ว
ผมไม่ได้ว่าอะไรเจ๊นะ
ไอ้คุณจะไปเขินเขาสิ
อายอายอายเหี้ย
เจ๊มาถ่ายผมเนี่ยกระทรวงซีเขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายได้แล้ว
อายว่าอายเป็นมึงอ่ะ
จริง
เดินหนีผู้หญิงเลยพอเจอแบบนี้เดินหนีเลยไม่ได้นะ
กระทรวงทีอ่ะเขาที่ยังมีสร้างใหม่
น้องเหน่ง น้องเหน่งทำให้มันอายดิ
พี่หนิง
เจ๊ถ่าย
คะ
ทำให้เขาอายดิ
อ่ะ
ทำให้มันอายเลย
เข้าข้อหาบินประมาทเจ๊เชื่อป่ะ
ให้เขาเขินไปเลย ดูดิเขาจะทำไง
ผมไปเรียนที่นี่ไงสจไงผมรู้ยิ่งกับเจ๊ ว่าผมช่วยเต็มที่แล้วเจ๊ถ่ายอย่างนี้นะ เขาเนี่ยสอทอผมสจ เชื่อเปล่า
อ๋อ เป็นสาวจ้อด้วย
ผมน่ะติดตรงนั้นได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ช่วย เชื่อผมดิ
แล้วทำไมผู้หญิงถึงถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้เป็นไร
โหดื่มยาสองขวดเต็ม
ก็ไม่ใช่หรอกว่า ผมขอพักตามที่พี่บอกผมอะ
เออ
พี่รู้เปล่าผมจะหายไม่หายอยู่ตรงนี้แหละ
เหรอ
จะตายง่ายๆทางนี้แหละ
เหรอ
กลับบ้านยัง
โหทำไม
เจ๊เป็นฮิตเลียผู้ชี่มาเนี่ยเจ๊เชื่อผมดิ
โห
โอ้
หนูไม่มีสามีเลยพี่
ยเจ๊ คนที่ลำบากโอ้โหเจ๊
โหไม่ลำบากโหเงินไปเต็มกระเป๋าเลยเนี่ย
พักผ่อนหน่อยเจ๊พักผ่อนหน่อยเจ๊สู้ผู้ชายไม่ได้หรอก
ไปไหนแล้วให้เขาผ่อนแล้วผ่อนอะไร
กลัวว่าเจ๊จะอุบัติเหตุรถยนต์อะไรสักเจ๊ใครสักให้เจ๊ดีกว่าผมจะบอกแค่นี้นะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งกับเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูเด็กสกอยเด็กสกอย
ก็สกอยเก่า
โดนท่อโดนท่อ
แล้วผมถามว่าเจ๊จะต้องการอะไรถาม
เขาถามว่าเจ๊ต้องการอะไรเขาต้องการเป็นแฟนได้ปะล่ะ
ผม ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เพราะผม คนไม่มีแฟน
อ๋อคนไม่มีแฟน
เอ้า ก็ไม่มีแฟนก็เป็นแฟนได้ไง
พี่เขายังสวย
ร้องเพลงคนไม่มีแฟนไม่ได้หรือเปล่า
เจ๊มีผัวแล้วไปหาผัวเจ๊ ผมเป็นนักบาสมาทำมันพายผมไม่คุย
เขาไม่มีผัว
ก็ผมไม่เอาผมไม่ถูกผมไม่ชอบเจ๊ผมไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ เจ๊เขาสวยนะไอ้โค้ง
ไม่เอาไม่มีทาง
ทำไมอ่ะ
ผมจะเป่าพวกผมคนบ้า จะเป่าพวกผม
โอ้
ไม่มีทางเชื่อผมสิ
แกล้งใช่ไหมนี่แกล้งบ้าเหรอ
เออ
เชื่อผมนี่ไม่มีทาง
เฮ้ยแต่เขาชอบคนบ้านะ
เขาชอบเออเจ๊เขาชอบคนบ้านะ
ไม่มีทางผมจะต้องดูแลลูกชายผมก่อน ผมคนไม่มีแฟนเชื่อผมเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวให้ อ่ะเขาชื่ออะไร
อุบลรัตน์เขาว่าไงเจ๊ไม่เชื่อ
อุบลรัตน์
เออ
โหสวยมากเลยอุบล